ค่ะ วันนี้ก็จะขอพูดถึง ชาว Socialcam คนหนึ่งสองคนอะ กระเทยที่ออกมาทำคลิปด่า ป่าตอง GG 35คนที่กำลังเป็นที่ฮือฮากับ คู่ เขาเรียกอะไรอะ เหมือนเป็นเน็ตไอดอลของเขาที่เขาตามชื่นชมชื่นชอบเขาก็เหมือนเป็นแฟนคลับไกลๆของพี่นะคะ ทีนี้เราก็เลยเข้าไปติงเพราะว่าพี่เขาทำคลิปออกมาในแง่ที่ เราดูแล้วมันไม่ใช่อ่ะอย่างคุณเป็นเน็ตไอดอลเนี่ย คุณเห็นคนที่เขาเคยชื่นชมชื่นชอบคุณ กำลังด่าใครหรือกำลังตีใครก็แล้วแต่เนี่ย คุณมีแรงจูงใจมี ความที่เขาชื่นชมชื่นชอบอยู่ในตัวคุณคุณมีอิทธิพลต่อเขานะคะคุณสามารถบอกเขาได้ว่าน้องอย่าทำแบบนี้เลยค่ะไม่ดีนะ โดยที่ว่าตัวเองไม่ต้องเดือดร้อนด้วยตัวเองไม่จำเป็นจะต้อง เป็นคนที่ข้องเกี่ยวหรือว่าเป็นตัวเสี้ยม ในการพูดเนี่ยเดี๋ยวคนที่เขาดูเนี่ยเขามีวิจารณญาณแยกแยะได้พอนะคะว่าการพูดของพี่ความ เขาเรียกอะไรจุดประสงค์คือต้องการอะไร ว่าอย่างนั้นมันจะจบสวยกว่า แต่พอเขาพี่ทำคลิปนี้ออกมาว่าไม่อยากจะด่าไม่อยากจะซ้ำเติมพี่รู้ไหมคะแค่พี่ทำคลิปแบบนี้ออกมาเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการซ้ำเติมเขาไกลๆแล้วตอนที่ช่วงที่เขามีปัญหาพี่ไม่ออกมาให้คำแนะนำให้กำลังใจ แต่พอจบแล้วพี่กลับออกมาพูดออกตัวว่าไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง พี่ไม่ต้องกลัวหรอกค่ะเพราะไม่งั้นนะคะ คนอื่นที่เขา โดนตามชื่นชมชื่นชอบเขาก็ต้องคอยมาออกปฏิเสธอย่างนี้อยู่ตลอด คนเขาแยกแยะได้ว่าเกี่ยวหรือไม่เกี่ยว ตอนนี้พี่มีความหวาดระแวงมากเกินไป AR ก็จะบล็อกพอพูดติงพูด ไม่ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะไม่เข้าข่ายที่ตัวเองต้องการฟังเนี่ย หวาดระแวงแล้วว่าคนคนนี้มาเนี่ย จะมาด่าฉันหรือว่าจะมาแบบว่าเกาะกระแสฉันหรือว่าจะอะไรคืออันนี้เป็นการเล่นอย่าง ฟังคลิปที่แบงกี้บานาน่าเคยพูดอีกครั้งหนึ่งก็ดีนะคะ ถ้าพี่ยังจำได้คลิปที่พี่พูดว่า ใช่กดชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ไม่ชอบไม่แคร์เอ็นดูพวกเราเนี่ยพี่กำลังจะลืมมันไปอีกครั้งนะคะ ว่าพี่เคยพูดคำแบบนั้น ซึ่งการกระทำแบบนั้น เหมาะสมและน่ารักมาก แต่ครั้งนี้คือ ไม่โออ่ะ จะบอกว่ามันเรื่องของฉัน ในขณะที่ถ้าพี่โหลดคลิปลงสังคมออนไลน์มันไม่ใช่เรื่องของพี่คนเดียวละค่ะ สิ่งที่พี่ถ้าทำประโยชน์กับสังคมได้พี่ก็น่าจะทำนะคะ แค่ติงว่า พี่เพชรไม่มีสิทธิ์ด่าหรือ ซ้ำเติมเขานะคะ ก็กลายเป็นว่าพี่ไปซ้ำด่าหรือซ้ำเติมเขาตรงไหน นี่ก็เลยบอกว่า หมายถึงคำที่พี่พูดว่าไม่อยากด่าหรือซ้ำเติมนะคะ อะไรอย่างเงี้ย เขาก็เลยแบบว่า ขอบล็อกนะ ถ้าจะมีความคิดสวนทาง พี่ไม่จำเป็นจะต้องอะไรอะ ไม่ได้หมายถึงว่าการที่เขาชื่นชมไม่ได้หมายเขาจะทำให้เราเดือดร้อนใจรำคาญใจ ก็ทำให้พี่เดือดร้อนใจรำคาญใจตรงไหนเหรอคะ ก็บอกแล้วว่าคนเราเนี่ยดูออกว่า คุณได้เกี่ยวข้องหรือเปล่า เขาแค่ชื่นชมครับพี่เฉยๆหรือเปล่า อันนี้พี่ออกจะไอ้นี่ ระมัดระวังตัวมากเกินไป เดี๋ยวจะไม่มีความสุขเอานะคะ เข้าใจค่ะว่าพี่มีความสุขอยู่ตลอด อันนี้พี่ก็มานั่งลบเม้นต์หนู กับอีกแค่เรื่องแค่นี้ ต้องมานั่งลบเม้นต์หรือขอบล็อกเหรอคะ อันนี้ก็ อยากจะแค่ฝาก ถึงไว้ว่าสิ่งที่ต้องการไม่ได้ต้องการ ทำให้พี่เสียหายเลย ต้องการแค่ว่า ทำไมพี่ไม่ลองทำในอีกแง่หนึ่งทำไมหนังทำออกมาถึงวิจารณ์ได้ เพราะเหรียญมันยังมีสองด้าน เพราะฉะนั้น พี่ก็จะต้อง ยอมเปิดใจรับฟัง กับอีกแค่หนูเข้าไปติงเนี่ย Pardon Why not ทำไมถึงแบบว่า not here not everything ถ้าเกิดว่ามันแบบ different ปุ๊บ มันไม่ได้เหรอคะ พี่จะต้องลองเปิดใจมากๆกว่านี้ หรือพี่จะปิดไปเลย พี่ก็ต้องไล่บล็อกอีกเยอะอะค่ะ แล้วก็จะกลับมาสู่วังวนจุดเดิมที่พี่เคยพูดคลิปที่หนูกล่าวไว้ข้างต้น